เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายปัญจพลโคชชารี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบรบือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม วันนี้ผมรู้สึกภาคภูมิใจ และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง การศึกษาคือความเจริญงอกงาม อันอำนาจใดๆในโลกนี้ ไม่เห็นมีเปรียบปานการศึกษา สร้างคนหาค่ามิได้ในโลกา ขึ้นจากผู้ที่หาค่าไม่มี บทประพันธ์ข้างต้นของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล นักการศึกษาผู้ยิ่งใหญ่ ผู้มีผลงานอันเป็นคุณประโยชน์ต่อวงการศึกษาของชาติเป็นเวลายาวนานอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของการศึกษาที่ส่งผลให้มวลมนุษยชาติในโลกแห่งนี้อย่างมากครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2542 ระบุว่าการศึกษาเป็นกระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคม โดยการถ่ายทอดความรู้ผ่านการฝึกอบรม การสืบสานทางวัฒนธรรม การสร้างสรรค์จรรโลงความก้าวหน้าทางวิชาการ การสร้างองค์ความรู้ อันเกิดจากการจัดสภาพแวดล้อมสังคมการเรียนรู้ และปัจจัยเกื้อหนุนที่ทำให้บุคคลเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีพด้วยครับ การศึกษาจึงเปรียบเสมือนสุริยันจันทราที่ส่องสว่างให้แก่สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ บ้านจะมั่นคงฉันใดไม่ได้ หากขาดเสาเข็มฉันใด มนุษย์ก็จะก้าวหน้าอย่างเข้มแข็งไม่ได้ หากขาดการศึกษาฉันนั้นครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ การศึกษาจึงมีความสำคัญราวกับอัญมณีล้ำค่า ให้ประชาชนได้เรียนรู้และดำเนินปฏิบัติ โดยการศึกษาจะส่งผลให้เจริญงอกงามได้ 3 ประการ ดังนี้ครับ ประการที่ 1 เจริญงอกงามสู่ครอบครัว การศึกษาสร้างความเข้าใจให้แก่สมาชิกในครอบครัว ซึ่งเป็นสถาบันหลักของสังคมไทย ประการที่ 2 เจริญงอกงามสู่สังคม การศึกษาสรรสร้างให้ผู้คนได้อยู่ร่วมกันบนพื้นฐานคุณธรรม จริยธรรม ได้อย่างมีความสุขครับ ประการสุดท้ายประการที่ 3 เจริญงอกงามสู่ประเทศชาติ การศึกษา สร้างสิ่งดีงาม มีนวัตกรรมใหม่ ให้ก้าวหน้า ทันนานาอารยประเทศ การศึกษาคือความเจริญงอกงาม คำกล่าวนี้คงปฏิเสธไม่ได้ เพราะการศึกษาเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ กลายเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง การศึกษาเป็นประโยชน์ต่อบุคคล สังคม และประเทศชาติ อีกทั้งยังสามารถช่วยในการแก้ปัญหาในปัจจุบัน อาทิคำกล่าวที่ว่า เมื่อเทคโนโลยีสูงส่ง จิตใจผู้คนจะตกต่ำ ปัจจุบันเยาวชนกลับใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิด การเสพสื่อด้วยการดู การฟัง ในสิ่งที่ผิดจรรยา และนำสิ่งเหล่านั้นมาประพฤติปฏิบัติตาม ถ้าหากเยาวชนเหล่านี้ ได้รับการศึกษาที่เพียงพอแล้ว จะสามารถคิด วิเคราะห์ และแยกแยะว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดีครับ การศึกษาคือรากฐานของชีวิต การศึกษาส่องกายจิตให้แจ่มใส การศึกษาความเจริญเหนือสิ่งใด การศึกษา คือหัวใจ ใฝ่พัฒนา ขอบคุณและสวัสดีครับ